สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในหน่วยลอยกระทง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันลอยกระทงค่ะ รวมถึงวิธีการทำกระทงและอุปกรณ์วัสดุต่างๆในการทำกระทงค่ะ และเช่นเคยค่ะ ก่อนจะเรียนรู้เราไปพบกับคำถามก่อนการเรียนรู้กันนะคะ คำถามก่อนการเรียนรู้ วันลอยกระทงตรงกับข้อใด กอไก่ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ขอไข่ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด คอควาย วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ข้อใดเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆลองเดาดูนะคะ แล้วมาตอบคำถามหลังการเรียนรู้ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของวันลอยกระทง ความเป็นมาและความสำคัญของวันลอยกระทง ประเพณีลอยกระทงนั้นเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมายาวนานตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีเก่าแก่ที่สำคัญของคนไทย จะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองค่ะ เมื่อเราพูดถึงการลอยกระทงเราจะนึกถึงงานวัด มีกิจกรรมต่างๆ มีมหรสพ มีดนตรี มีการละเล่น และมีงานลอยกระทงที่มีสีสันสวยงามค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงนะคะ แล้วก็วิธีการทำกระทงรวมถึงอุปกรณ์การทำกระทงค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆพร้อมแล้วเราไปติดตามและเรียนรู้กันค่ะ เมื่อเราพูดถึงกิจกรรมวันลอยกระทง สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการประดิษฐ์กระทงนั่นเองค่ะ เราจะประดิษฐ์กระทงเองหรือเราจะซื้อก็ได้นะคะ การประกวดกระทงและการประกวดนางนพมาศค่ะ แล้วก็เป็นการแสดงและการละเล่นรื่นเริง ต่อไปเป็นส่วนประกอบของกระทงนะคะ
ส่วนประกอบแรกสำคัญมากเลยค่ะ ก็คือใบตองนะคะ ใบตองที่เลือกมาจะต้องไม่กรอบและแตกง่ายค่ะ ต่อไปเป็นดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามเลือกตามใจชอบค่ะ ส่วนประกอบต่อไปก็คือธูปและเทียนนะคะ เป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับองค์ประกอบของกระทงค่ะ เพื่อเอาไว้บูชาพระแม่คงคานั่นเอง และสิ่งสำคัญนะคะ เด็กๆควรเลือกใช้วัสดุธรรมชาติในการทำกระทงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระทงที่ทำจากใบตอง กระทงที่ทำจากกลีบบัวหรือกลีบดอกไม้อื่นๆ และกระทงที่ทำจากขนมปังค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำค่ะ
ประเพณีลอยกระทงนั้นจัดขึ้นเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคาค่ะ ดังนั้นเราไม่ควรทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำนะคะ
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของประเพณีลอยกระทงค่ะ ต่อไปพบกับคำถามหลังการเรียนรู้นะคะ คำถามหลังการเรียนรู้ วันลอยกระทงตรงกับข้อใด กอไก่ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ขอไข่ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
คอควายขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง จากการเรียนรู้เด็กๆคิดว่าคำตอบคือข้อใดคะ ตอบถูกไหมเอ่ย คำตอบของคำถามวันลอยกระทงตรงกับข้อใดก็คือข้อ ข้อคอควายค่ะ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนั่นเอง มีเด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือหน่วยลอยกระทงนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องลอยกระทง ประวัติความเป็นมา กิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงนะคะ แล้วก็วิธีการทำกระทงรวมถึงอุปกรณ์การทำกระทงค่ะ
สัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามชมนะคะ
สำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ